สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็ศึกนะสงครามการค้านะระหว่างสหรัฐนะครับกับจีนก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าการประกาศนะครับปลดแอกนะจากการเอารัดเอาเปรียบนะของบรรดาประเทศต่างๆที่กระทำต่อสหรัฐ ในวันที่สองเมษายนหกแปดเนี่ยนะครับ นะก็ ทำให้เรียกว่าหลายชาติที่เป็นชาติเล็กชาติน้อยเนี่ยต้องยอมหมอบให้สหรัฐ ต้องยอมที่จะลดภาษีนำเข้าสินค้าสหรัฐนะครับให้เหลือต่ำที่สุดนะยอมเงื่อนไขต่างๆของสหรัฐนะครับ ตามที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยต้องการ ตามข่าวนะครับก็อย่างประเทศเล็กประเทศน้อยอย่างเช่น เวียดนาม นะกัมพูชานะก็รีบวิ่งไปหาสหรัฐนะครับกลัวเขาขึ้นภาษีสูง นะถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ บ้าง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บ้าง ส่วนไทยเราก็พยายามนะดูอยู่นะว่าจะต่อรองยังไงแต่สุดท้ายคงยอมหมอบครับประเทศเล็กประเทศน้อย ซึ่งต่างจากมหาอำนาจเศรษฐกิจเบอร์สองนะอย่างจีนนะครับ ไม่ยอมฮะศึกศักดิ์ศรีฮะยิงสวน นะยิงสวนสหรัฐเลยฮะก็คือปรับขึ้นภาษีนำเข้าทุกรายการทุกสินค้าของสหรัฐนะครับไปที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับภาพลักษณ์ของสหรัฐเนี่ยที่ออกมาประกาศปลดแอก แล้วก็ขู่ขึ้นภาษีอย่างโหดเลยนะครับกับหนึ่งร้อยแปดสิบห้าประเทศทั่วโลกเนี่ย คือจะถูกปรับขึ้นภาษีขั้นต่ำสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีภาษีตอบโต้ในกรณีที่ขาดดุลการค้าหรือว่าได้เปรียบการค้าสหรัฐเนี่ย ก็จะมีบวกเข้าไปอีกนะก็ตั้งแต่สิบจนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยเราก็โดนไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปก็แน่นอนนะมันเกิดกระแสการต่อต้าน ก็คือไม่ชอบสหรัฐ นะก็จะ ไม่ชอบจีนแทน <laughs> ก็เป็นไปได้นะ เพราะจีนรู้สึกว่าจะออกมาเป็นผู้นำในการยิงสวนสหรัฐแล้วก็ออกมาเหมือนกับต่อต้านคัดค้านตำหนิไปทางสหรัฐนะว่าให้หยุดการกระทำเช่นนี้เสียหยุดการข่มขู่เสีย นะการข่มขู่ฝ่ายเดียวอะไรประมาณนี้ว่าสหรัฐกำลังละเมิดนะข้อตกลงการค้าโลกนะขององค์การ การค้านะครับ ของโลกอะ ดับเบิลยู ที โอ เงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จีนออกมาเป็นผู้นำเนี่ย ซึ่งจีนก็เป็นกลุ่มผู้นำนะของทางเลือกใหม่อย่างกลุ่ม BRICS นะที่นำโดยจีนรัสเซียอินเดีย นะครับแล้วก็บราซิลแล้วก็แอฟริกาใต้ อย่างนั้นจีนออกมายิงสวนสหรัฐครั้งนี้เนี่ยก็แสดงบทบาทของความเป็นผู้นำ อาจจะเป็นทางเลือกใหม่ก็ได้นะครับจีนและกลุ่ม BRICS นะครับอาจจะเป็นทางเลือกเศรษฐกิจใหม่โลกที่จะมาทดแทนสหรัฐหรือเปล่า ในขณะที่ภาพลักษณ์ของสหรัฐเสียหายแต่ภาพลักษณ์จีนดีขึ้นนะครับ มันการประกาศวันปลดแอกความเอารัดเอาเปรียบของบรรดาประเทศคู่ค้าของสหรัฐทั่วโลก นะของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ของสหรัฐนะครับต่อชาวโลกนะในฐานะมหาอำนาจเศรษฐกิจการเงินเบอร์หนึ่งของโลก ที่ออกมาในแนวของการข่มขู่นะการขึ้นภาษีกับบรรดาประเทศเล็กประเทศน้อยที่ทำการค้าขายกับสหรัฐมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษนะครับ เนี่ยผมว่าภาพลักษณ์นี้สำคัญ ทั้งที่การตกลงผลประโยชน์ทางการค้านะการให้สิทธิประโยชน์ทางการค้ามันต้องมีการดำเนินการกันเป็น คณะทำงานมาอย่างยาวนานคือมันไม่ใช่เป็นการนะทำอย่างที่ทำทำ ในทางการทูตในการตกลงเจรจาผลประโยชน์ทางการค้าสิทธิประโยชน์ทางการค้ามันต้องมีคณะทำงานนะแล้วก็ทำกันมา เป็นเวลายาวนานน่ะ นะ ทั้งในลักษณะแบบทวิภาคีคือสองฝ่ายและแบบพหุภาคีคือหลายฝ่ายมานานนับทศวรรษแล้วครับ หลายทศวรรษแล้ว สาม สี่สิบ ห้าสิบ ปีแล้วตั้งแต่มี ดับเบิลยู ที โอ นะครับองค์การการค้าโลกเนี่ย มีการพัฒนาเขตการค้าเสรีนะจนไปสู่ globalization นะครับหรือว่าโลกาภิวัตน์ ใน ศตวรรษที่แล้ว นะในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงปี สองพัน ต้นๆนะมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดทีเดียวนะเรื่องของเขตการค้าเสรีการลดภาษีต่างๆนะเพื่อให้เกิดการค้าเสรีไปทั่วโลกเกิดโลกาภิวัตน์ นะตามข้อตกลงต่างๆใน ดับเบิลยู ที โอ นะครับแต่วันที่สองเมษายนหกแปดเนี่ยมันได้พังทลายลงนะ มันสภาวะความเป็นผู้นำโลกทางเศรษฐกิจและการเงินของสหรัฐเนี่ยกำลังถูกตั้งคำถามจากทั่วโลกนะครับว่าเหมาะสมหรือไม่ที่ออกมากระทำการเช่นนั้น นี่ในขณะที่จีนนะครับก็ยิงสวนภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐนะครับ ซึ่งแน่นอนนะจีนก็เป็นผู้นำเศรษฐกิจโลกเบอร์สองเนี่ย มันการออกมายิงสวนกับเบอร์หนึ่ง ภาพลักษณ์ของจีนก็จะเป็นเหมือนฮีโร่เหมือนกันเป็นทางเลือกหรือเปล่า นะโดยการปรับขึ้นภาษีนำเข้านะสินค้า นะครับของสหรัฐเนี่ย นะครับที่เข้าสู่จีนนะทุกรายการทุกประเภทเป็น สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ทันทีเช่นกันยิงสวนทันที ลักษณะแบบนี้ก็ถึงเรียกว่าเป็นผู้นำนะออกมาต่อต้านคัดค้าน วิธีการนะขึ้นภาษีแบบข่มขู่แบบนี้นะครับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ภาพลักษณ์ของจีนที่ดูเหมือนว่าเป็นฮีโร่นะดีขึ้น นะที่ออกมาต่อต้านคัดค้านการกระทำเช่นนี้เพียงฝ่ายเดียวของสหรัฐ นะแล้วก็เป็นการกระทำผิดต่อบรรดาข้อตกลงในองค์การการค้าโลกนะครับหรือ ดับเบิลยู ที โอ ซึ่งเราก็นะกำลังต้องการ นะครับผู้นำโลกทางเศรษฐกิจใหม่หรือไม่ BRICS นะครับจะเป็นทางเลือกนะเศรษฐกิจ ใหม่ นะโลกที่จะมาทดแทนสหรัฐได้หรือไม่พวกนี้เป็นคำถามที่เรียกว่าเป็นทั้งวิกฤตและเป็นทั้งโอกาส เป็นทั้งวิกฤตของสหรัฐและเป็นทั้งโอกาสสหรัฐเป็นทั้งวิกฤตของ BRICS เป็นทั้งโอกาสของ BRICS นะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นละ นะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามดูนะครับ นะว่าผู้นำ BRICS เนี่ยนะคงจะต้องทำให้ดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นผู้นำ ที่จะมาทดแทนนะสหรัฐได้หรือไม่นะครับเราติดตามกันต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ